สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามา Eksjö ตรงนี้นี่สวยมากๆเลยนะคะ
Hello.
เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสวนที่เขาจัดไว้น่ารักมากค่ะ ตรงนี้นี่เหมือนกับ signature เขาเลย <laughs> signature อีกแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เราจะเดินเข้าไปข้างในที่เขาทำเป็นสวนนะคะ อันนี้จะเป็น museum ค่ะ ตรงนี้คือ museum บรรยากาศกำลังสบายๆค่ะ ดอกไม้ที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ สดมากเลยอะเราเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง สักประมาณแต่รับรองว่าไม่เบื่อค่ะ สักประมาณ 5 นาทีดีไหมคะ ไม่เบื่อแน่นอนค่ะ เพราะว่าสวยมากๆ Eksjö นี่คือเป็นเมืองเก่าที่สวยมากๆค่ะ ดูมุมไหนมุมไหนก็สวย บ้านเก่าสถานที่เก่าเดี๋ยวแวบเข้าไปดูว่ามันคืออะไร เห็นรถม้าไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ ว้าวเลยอะโอ้ยอาจจะย้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวจะหลบคนให้นะคะ ว้าว เป็นไงล่ะ ชึบเห็นไหมเดี๋ยวจะแนบกระจก สวยมาก เนี่ย อันนี้จะเป็นจักรยาน ใช่ไหม จักรยาน
ใช่จักรยาน
โอ้ นี่ด้วย อันนี้จะเป็นรุ่นเก่า เก่า โอ้ผู้เรายังไม่เกิดเลยมั้งเนี่ย <laughs> ดูสิ ดูอะไรเขา
I've done all these bikes here.
เนี่ยค่ะรูปจักรยาน
Live at the
Ah.
Yeah. And they do only his own brand.
เดี๋ยวดูกลับไปดูอีกรอบนะคะ ของโบราณทั้งนั้นเลยค่ะชืบ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่จักรยาน โน่มัวแต่ดูเราก็ลืมดูว่าเขาเขียนว่าเป็นมอเตอร์ไซค์
ไม่แต่มันเป็นจักรยานนะ
อ่าใกล้ๆเคียงกัน
อ๋อมันเป็นจักรยานที่มีเครื่องยนต์ก็เลยเป็นมอเตอร์ไซค์
เออฮะ <laughs> เรามาดูอันนี้กันดีกว่า Förlåt mig ขยะติดตะ
En hästvagn.
ถ้า ดูไกลๆนะคะ ดูไกลๆอันนี้จะเป็นรถม้า โอ้ยอยากเป็นซินเดอเรลล่าจังเลย
She says she want to be Cinderella.
โอ้อันนี้คือเก่ามากเลยค่ะ ดูสิ เนาะสวยจริงๆเลยอะ
Det är
การดูรอบๆนะคะ อันนี้คือ
Maria.
ยกกล้องขึ้นสูงๆจะได้เห็นมุมกว้างๆขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวแล้วก็คลิปที่ Eksjö นี่คงจะเยอะนะคะ เพราะว่าแถวนี้นี่คือสวยมากๆเลยค่ะ อาจจะลงเยอะหน่อย แล้วก็ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ